นี่คือสาย AV Cable ของ Sentoshi นะครับ ใช้ต่อเชื่อมสัญญาณกับกล่องรับดาวเทียม กล่องทีวีดิจิตอลเครื่องเล่น DVD กับทีวีรุ่นเก่านะครับ ทีวีรุ่นใหม่ก็ใช้ได้เช่นกัน สินค้าทั้งหมดจะมี สาม สีนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง และก็สีเขียว ส่วนขั้วเสียบก็จะมี สาม สีนะครับผม สีเหลือง สีแดง และสีขาว ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ถ้าเราใช้กับกล่องดาวเทียมเนี่ย มันก็จะมีตัวเสียบ AV แบบนี้นะครับ สีเหลืองขาวแดงแบบนี้เลย โดยการเสียบก็คือสีเหลืองต่อเหลืองแบบนี้นะครับ สีขาวต่อขาวนะครับ แล้วก็สีแดงต่อแดงอ่า ง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนอีกฟากหนึ่งก็ไปเสียบที่ทีวีนะครับ ส่วนที่หลังทีวีก็เสียบตามสีเหมือนกันเลยนะครับ สีเหลืองต่อเหลือง สีขาวต่อขาว สีแดงต่อแดง แต่ทีวีรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแบบโมโนนะครับผมลำโพงข้างเดียว ก็เลยใช้แค่สีขาวเส้นเดียวเป็นต่อเสียงนะครับผม ส่วนทีวีของคุณลูกค้าท่านอื่นๆ ถ้ามีเป็นแบบ สาม สีก็เสียบตามสีได้เลยนะครับผม ทีวีรุ่นใหม่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมมีช่องเสียบสาย AV เช่นกัน เอาไปลองใช้ดูกันนะครับ สาย AV Cable สามขั้วเหลืองขาวแดง